อ่ะ
ออกแล้ว
รถอะไรเนี่ยพี่เพื่อน
ยามาฮ่าซูเปอร์เทอร์เนเล่
1,200
1,200
นี่นะ ถ่ายน้ำมันเครื่องเกลียวรูด อันนี้ถ่ายเองวะเนี่ย
ไอ้
ถ่ายยังไงถึงงานเกลียวรูด
อัดไง น้อง
ต้องซ่อมไงครับช่างต่าย
เอาขยับเกลียวเพิ่มเบอร์ครับเป็น M13 ครับ
จาก12เป็น 13
จาก 12 1.5 เป็น 13 1.5 ครับผม เรียบร้อย
อะไรวะ
เฮ้ย
เรียบร้อยคืออะไร
ไม่แน่นเลย
ไปแค่นี้เนี่ย
อ๋อเสร็จเรียบร้อยเหรอ
ขันแน่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขันแน่นไม่ได้เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
มัน
รูด
ไม่พัง ช่างก็ไม่ได้ตังค์ไง
คือยังไงนะทำแน่ไม่ได้
ปวดเลย
<laughs> พูดเล่น
น้ำมันไม่ออกใช่ไหม
รอน้ำมันมา
อืม ยังไม่ลงอีกเหรอ
ได้น็อตสวยกว่าเดิมอย่างเงี้ย
น็อตโตต้า เติมมายังเนี่ย
เติมไปแล้ว
แล้วเปลี่ยนกองยังไงพี่เพื่อน
เอาไปมา
ฮะเปลี่ยนกองก็ยังอ่ะ
เปลี่ยนแล้วของใหม่เลยอ่ะ
นึกยังไม่เปลี่ยนกองได้ถ่ายอีกรอบอีก
พอแล้ว โทแนกไหมเอาโทแนกฉีดไล่กันไหม ยังไม่ลากไม้อยู่เลยนั่นน่ะ
โอเคจบ
อืมอืม
ไปเสียตังค์ก็
เสียค่าโง่มากี่บาท
510 บาท
ดอกค่าดอกอะนะ
ดอกแม่ง400อ่ะ480อ่ะ
แพงหายดอกครับ
ไอเนี่ย 30 บาทเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยได้น็อตได้แหวนซับกันน้ำมัน
<laughs> จบเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเจียมาพร้อมเลยไอ้เหี้ย
ได้เครื่องมือพร้อมอ่ะ
อันนี้ชุดนี้ของมันนะ
มันมีเครื่องกลึงด้วยเหรอแต่
โอ้โห
โอ้มันปาดฝามีลิ่งมีอะไรครบหมดเลย
เติมยังน้ำมัน
เติมเลยใช่ไหมน้ำมัน
เติมเลย
เติมเลย
ได้แล้วนะเสร็จแล้ว
ไม่กินของดีเลยเนี่ย
น้ำมันอะไรเนี่ย อ้าวพี่ไม่ได้ใช้เชลเหรอ
โมบิลวันซูเปอร์ซินเนติก
คันนี้กี่ลิตรเนี่ย
5.7 3.7 ลิตรไอ้3.5 ลิตร
ใช้ได้เหมือนกันเลยกินน้ำมัน
เมื่อกี้เอาอะไรมาบ้างวะเนี่ย
10W40
จบ
W40
นี่ปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้ของมึงอะตั้ม
อืม เสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องด้วยนะพี่
พี่ใส่ไปซื้อ 500เอ้ยต้นเอา30
ครบแล้วเหรอ
บาทนะแล้ว
พี่เคิลให้ไป100เปิดบินไปให้ไป 100มันไม่เอาตังค์มันก็มันยังไม่ได้ตังค์เลยว่า
เปิด อูตรงไหนนะที่ข้างตลาดแพรวดาวเหรอ ที่เคยไปนะ
ตึกแถวอ่ะตึกอาคารพาณิชย์น่ะ เหมือนจะล้างอ่ะ
ความรู้จักเหรอ
ก็เคยเข้าไปไกลตายที
เพิ่งเข้า เคยเข้าไป
เผื่อเดี๋ยวเข้าไปดูเผื่อจะเป็นจะรู้จักหน้าบ้างถ้ามันเรียนที่เดียวกันมันก็น่าจะรู้จักกันบ้างวะ แล้วมงคลตากเลยนะ
ฮะ
ช่างยนต์
สตาร์ทหน่อยพี่
ฮะ ช่างยนต์หรือช่างอะไรวะ
ช่างอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ไหมโอ้ย
เอาแล้วนะ
เอาเลย
เอาเลย เอาแค่ตึงมือพอนะวันหลังไม่ต้อง
อัดซะแน่นเลย
ก็พี่เขา
ไม่
รอตะเกียวหายเลยอ่ะโอ้โ
แล้ว
พี
ห
แปลก่ใจ
น่าจะใช้ค่า torque เยอะไปหรือเปล่า
แล้วเกลียวแรกไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ใส่
ไม่มีเลยก็รูดนั่นแหละ
ไม่ใช่ พูดถึงอัดเข้าไปถ้ามันผิดเกลียวแรกมันน่าจะรู้เรื่องแล้วนะ
เอายังไม่ติดอ่ะ
ไม่น่าจะผิดเกียวแล้วขาแกโหน
ขาตั้งป่ะ เกียร์คาอยู่ป่ะ
แล้วมีเนียมรูด
ไม่นะ
เลย
ไม่พูดขนาดนั้นเลยเหรอไม่น่าพูดขนาดนั้น
เนี่ย